สวัสดีค่ะ บิวเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะบิวเอา Fortuner มานำเสนอนะคะ ของบิวนะคะเข้ามาอยู่สองคันที่เป็นโฉม All New นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูเป็นคันนี้นะคะ เครื่อง สองพันแปด ตัว V นะคะ ขับสอง ปี สองพันสิบห้า ได้สีขาวมุกด้วย ใครที่หา Fortuner อยู่พี่ขาอย่าพลาดนะคะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูแบบสดๆ แบบไม่ตัดต่อเลยนะคะ ให้ดูรอบคันแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งราคานะคะ ใครที่สนใจนะคะ ทักมาสอบถามก่อนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ นะคะ ไปกันเลยค่ะอ่ะ Fortuner โฉมนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัวโลโก้ก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ มีไฟนะคะ โปรเจคเตอร์ให้ไฟสปอตไลท์ด้วยนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะคะ สวยงามเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้มาในราคาที่เบามาก ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หาอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาด ล้อแม็กแท้จากโรงงานนะคะ ยางยังใหม่ๆนะคะ มีดอกยางครบนะคะ บอกเลยว่าราคาไม่ถึงล้านนะคะสำหรับคันนี้เห็นสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาแค่ เก้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง อ่ะ มาดูด้านในนะคะ เครื่อง สองพันแปด นะคะ ตัว V ขับสอง ด้านในจะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าเป็น Sigma โฟร์ จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แต่นี่เป็นสีน้ำตาลเข้มเป็นรถขับสอง นี่ปุ่ม Push Start นะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ แล้วก็ปรับเสียงจากวิทยุได้ ได้จอจากจอแท้จากโรงงานนะคะ แล้วก็แอร์ออโต้เกียร์ก็เกียร์ออโต้ด้วย ใครที่มองหารถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวอยู่นะคะ แล้วก็คิดว่าอยากได้รถปีใหม่ แต่ราคาเบาๆพี่มาเลยนะคะ ป้ายแดงนะขายกันอยู่กันเหยียบล้านเหมือนกันนะจ๊ะ ขายอยู่เฉียดล้านเหยียบล้านเหมือนกันบางรุ่นนะคะ พี่ได้ไปเลยเบาะหนังสีน้ำตาลที่สภาพดีมากนะคะ ไม่ขาดไม่ยับนะคะ การใช้งานจากเจ้าของเดิมถือว่าน้อยมาก แล้วก็สีบางเดิมทั้งคัน บิวให้ดูแบบละเอียดเลย นี่ สวยๆเลยนะคะ สำหรับ อ่าฝาประตูหลังนะคะ เป็นไฟฟ้ากดทีเดียวแล้วมันจะเปิดเอง อย่างนี้เลย ดูเลยนะคะ มีถาดรองให้พร้อมแล้วนะคะ ไม่ต้องไปซื้อแต่งเองนะคะ เบาะข้างหลังพับได้นะคะ จะพับเก็บขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สามารถวางของได้อีกเยอะเลย ดูนะคะ ความเดิมของรถนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนฝาหลังมานะคะ เดิมๆแน่นอนน็อตยังไม่เดินไม่เคยโดนขยับนะคะ ดูได้เลยให้ดูกันชัดๆเลย ให้ลูกค้าได้มั่นใจนะคะ ว่ามาแล้วนะคะ จะไม่ผิดหวัง ก่อนปล่อยนะคะ เราจะล้างทำความสะอาดขัดสีให้ใหม่นะคะ แล้วก็เช็คช่วงล่างเช็คของเหลวให้อีกรอบหนึ่ง ของเรามีบริการหลังการขายให้ทุกคันนะคะ ใครที่สนใจพี่ขาบอกเลยว่าคันนี้ ลูกค้าที่ไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่มีล่าช้ารายได้สองเท่าของค่างวดนะคะ สามารถจัดยอดได้เต็ม ออกรถฟรีดาวน์กับเราได้เลย เพราะว่าร้านเรานะคะ จัดยอดเต็มแบบจัดได้ล้นๆเลยนะคะ ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท จัดยอดได้เต็ม ใครจองทันนะคะ บิวให้ไปเลย โปรฟรีค่าใช้จ่าย ค่าจัดค่าโอนจำเป็นต้องเก็บหมื่นหนึ่งนะคะ แต่ว่าบิวฟรีให้ ค่าจัดค่าโอนจริงๆต้องเก็บหมื่นหนึ่งแต่ว่าบิวฟรีให้นะคะ ต่อต่อภาษีให้ใหม่พรบต่อให้ฟรีนะคะ ใครที่กำลังมองหา Fortuner อยู่จะเอาไว้ใช้งานหรือใช้ที่บ้านพี่โทรมาหาบิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ นะคะ แล้วก็อยากมาดูรถตัวจริงโทรมาบอกบิวได้เลยนะคะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ บิวให้จองแค่พันเดียวนะคะ อ่า สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ พี่กดไว้ติดตามไว้ได้เลย เพราะว่าบิวมีคลิปลงให้ตลอดแน่นอน มีคลิปลงให้ดูตลอดแน่นอนนะคะ รีวิวรถของเรานะคะ ไม่รู้ว่าเดือนเดือนหนึ่งนี่จะรีวิวหมดไหมนะคะ เพราะว่ารถเยอะมาก รถเยอะมากจริงๆ ถ้าถ้าใครรู้จักเพชรยนต์จะรู้ว่ารถเยอะมากนะคะอ่ะฝากด้วยนะคะ โทรมาหาบิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ เบอร์นี้แอดไลน์ได้นะคะ อ่า สวัสดีค่ะ